ปรุงซื่อ อืม
โอ้ย
สวัสดีครับเจ็ดดูเชอสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคน ทานข้าวด้วยกันครับวันนี้ เมื่อวานเนี่ยฝนตกแป๊บเดียวเมื่อวานเนี่ย เสียว่าอันหูใช่ไหม
ไปกำลังก็อยาก
สบายดีสวัสดีครับชีวิตสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคน
ไปบ่เป็นเลยกู กูคิดว่ามันสิดังแนว
อืม
เจ้าทวงก็เลยหัวซะ
อืม
มันก็ฮู้โตอยู่ดอกว่ามันบ่ดัง
คาดเรื่องดัง สวัสดีครับ
ไม่ใช่ว่าอัดหูติ
อืม อืมสวัสดีครับเปิดใหม่ อืม สวัสดีครับกายวิเศษสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคน อืม สวัสดีครับสวัสดีสบายดีไฮเซอร์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับผมอิเซอร์สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ชีวิตเธอสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคน ขอบคุณครับที่กดไลค์ขอบคุณครับ ทานข้าวด้วยกันครับ
เต็มอยู่พอดี จากสัก สิ่งแม่ให้ทาง
สวัสดีครับ ลืม